สิงห์บลูส์ 10 คน สู้ถวายหัวหยุดจ่าฝูง ส่วนปีศาจแดง โกงความตายพลิกนรกแซงพาเลสสุดระทึก คู่แรกของวันอาทิตย์คริสตัลพาเลสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เกมนี้จบลงด้วยชัยชนะของทีมเยือนแมนยูไนเต็ดที่บุกมาเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 1 ประตูต่อ 2 เจ้าบ้านพาเลสได้ประตูขึ้นนำก่อนจากลูกจุดโทษของชองฟิลิปมาเตต้าในนาทีที่ 36 จบครึ่งแรกด้วยสกอร์ 1 ประตูต่อ 0 แต่ครึ่งหลังแมนยูไนเต็ดแก้เกมมาดี ได้ประตูตีเสมอจากโจชัวเซิร์กเซ่ในนาทีที่ 54 ก่อนที่เมสันเมาท์จะมาเป็นฮีโร่ซัดประตูชัยในนาทีที่ 63 พาปีศาจแดงพลิกนรกกลับมาชนะได้สำเร็จ หลังจากเกมคู่นี้จบลงทำให้คริสตัลพาเลสหล่นลงมาอยู่อันดับที่ 9 มี 20 คะแนน ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขยับขึ้นมารั้งอันดับที่ 7 มี 21 คะแนน เกมนี้แมนยูไนเต็ดแสดงให้เห็นถึงคาแรคเตอร์ของผู้ชนะที่ไม่ยอมแพ้ การแก้เกมในครึ่งหลังของอโมริมถือว่าทำได้ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะการส่งเมสันเมาท์ลงมาเปลี่ยนเกม ส่วนพาเลสน่าเสียดายที่รักษาสกอร์นำไว้ไม่ได้ ปัญหาเกมรับที่ขาดสมาธิในช่วงสำคัญ ยังคงเป็นสิ่งที่ต้องรีบแก้ไข หากหวังจะเกาะกลุ่มบนของตารางต่อไป คู่ถัดมา Nottingham Forest เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตัน เกมนี้จบลงด้วยชัยชนะของทีมเยือนไบรตันที่บุกมาเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 0 ประตูต่อ 2 ไบรตันได้ประตูขึ้นนำในช่วงต้นครึ่งหลัง นาทีที่ 46 จากแม็กซิมเดอะครีเปอร์ และมาได้ประตูตอกย้ำชัยชนะในช่วงท้ายเกม นาทีที่ 88 จากสเตฟานอส ซิมมัส หลังจากเกมคู่นี้จบลงทำให้ Nottingham Forest ยังคงจมอยู่ในอันดับที่ 16 มี 12 คะแนน ส่วนไบรตันขยับขึ้นมารั้งอันดับที่ 5 มี 22 คะแนน ไบรตันยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างคงเส้นคงวา ระบบการเล่นของพวกเขาดูลงตัวและมีประสิทธิภาพมาก โดยเฉพาะการเข้าทำที่หลากหลาย ส่วน Forest ยังมีปัญหาเดิมๆ คือเกมรุกที่ฝืดเคืองและการเสียสมาธิในช่วงต้นและท้ายเกม ซึ่งหากยังแก้ไม่ตก สถานการณ์หนีตกชั้นในปีนี้อาจจะเหนื่อยหนักกว่าที่คิดครับ ถัดมาที่คู่เวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูล เกมนี้ลิเวอร์พูลบุกมาเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ด้วยสกอร์ 0 ประตูต่อ 2 หงแดงได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ 60 จากอเล็กซานเดอร์ อิซัก และมาได้ประตูปิดกล่องในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ นาทีที่ 90 บวก 2 จากโคดี้กักโบ หลังจากเกมคู่นี้จบลงทำให้เวสต์แฮมยังคงรั้งอันดับที่ 17 มี 11 คะแนน ส่วนลิเวอร์พูลขยับขึ้นมารั้งอันดับที่ 8 มี 21 คะแนน ลิเวอร์พูลเริ่มกลับมาสู่ฟอร์มเก่งได้อีกครั้ง อเล็กซานเดอร์ อิซักพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเป็นกองหน้าที่พึ่งพาได้ ส่วนเวสต์แฮมอาการน่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง เกมรุกแทบไม่มีทีเด็ดทีขาด เกมรับก็พร้อมจะเสียประตูทุกเมื่อ หากนูโน่ยังหาจุดเปลี่ยนไม่เจอ ห้องแต่งตัวคงจะลุกเป็นไฟแน่ๆครับ มาที่คู่แอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สเกมนี้แอสตันวิลล่าเปิดบ้านเฉือนชนะวูฟแฮมตันไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 ประตูโทนในเกมนี้เกิดขึ้นในนาทีที่ 67 จากบูบาก้ากามาราหลังจากเกมคู่นี้จบลงทำให้แอสตันวิลล่าขยับขึ้นมารั้งอันดับที่ 4 มี 24 คะแนน ส่วนวูฟแฮมตันยังคงจมบ๊วยอันดับที่ 20 มีเพียง 2 คะแนน วิลล่าภายใต้การคุมทีมของอูไนเอเมรี่ยังคงแข็งแกร่งในบ้าน แม้เกมนี้จะอึดอัดไปบ้าง แต่ก็ยังหาช่องเจาะและเก็บ 3 แต้มสำคัญ ส่วนวูฟส์สถานการณ์วิกฤตขั้นสุด เกมรุกบอดสนิท เกมรับก็พร้อมจะเสียประตูทุกเมื่อ
อาการน่าเป็นห่วงมากครับ
ปิดท้ายค่ำคืนนี้ด้วยคู่ใหญ่เชลซีเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงอาร์เซนอล เกมดุเดือดนี้จบลงด้วยผลเสมอ 1-1 เชลซีต้องเหลือผู้เล่น 10 คนตั้งแต่นาทีที่ 38 เมื่อมอยเซสไกเซโดเข้าสกัดบอลรุนแรง โดนใบแดงไล่ออก แต่กลายเป็นเจ้าบ้านที่ได้ประตูขึ้นนำก่อนในนาทีที่ 48 จากเทรโวชาโลบา อย่างไรก็ตามอาร์เซนอลอาศัยความได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่น ตามตีเสมอได้ในนาทีที่ 59 จากมิเกล เมริโน หลังจากเกมคู่นี้จบลงทำให้เชลซีรั้งอันดับที่ 3 มี 24 คะแนน ส่วนอาร์เซนอลยังคงนำเป็นจ่าฝูงที่อันดับ 1 มี 30 คะแนน เชลซีสมควรได้รับคำชมอย่างมากที่สามารถยันเสมอจ่าฝูงได้ทั้งที่เหลือ 10 คนเกือบชั่วโมง แถมยังเป็นฝ่ายขึ้นนำก่อนด้วย แสดงให้เห็นถึงหัวใจนักสู้ และแท็กติกเกมรับที่เหนียวแน่น ส่วนอาร์เซนอลอาจจะผิดหวังเล็กน้อย ที่เก็บ 3 แต้มไม่ได้ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบ แต่การบุกมาแบ่งแต้มจากทีมแกร่งอย่างเชลซีได้ ก็ถือว่าไม่เสียหายในการลุ้นแชมป์ระยะยาวครับ หลังจากที่การแข่งขันทั้งหมดของเกมสัปดาห์ที่ 13 จบลงแล้ว เราจะมาอัปเดตตารางคะแนนทั้ง 20 ทีมกันครับ อันดับที่ 1 จ่าฝูงยังคงเป็นอาร์เซนอลแข่ง 13 นัดมี 30 คะแนน อันดับที่ 2 แมนเชสเตอร์ซิตี้แข่ง 13 นัดมี 25 คะแนน อันดับที่ 3 เชลซีแข่ง 13 นัดมี 24 คะแนน อันดับที่ 4 อาสตันวิลล่าแข่ง 13 นัดมี 24 คะแนน อันดับที่ 5 ไบรตันแข่ง 13 นัดมี 22 คะแนน อันดับที่ 6 ซันเดอร์แลนด์แข่ง 13 นัดมี 22 คะแนน อันดับที่ 7 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่ง 13 นัดมี 21 คะแนน อันดับที่ 8 ลิเวอร์พูลแข่ง 13 นัดมี 21 คะแนน อันดับที่ 9 คริสตัลพาเลซแข่ง 13 นัดมี 20 คะแนน อันดับที่ 10 เบรนท์ฟอร์ดแข่ง 13 นัดมี 19 คะแนน อันดับที่ 11 บอร์นมัธแข่ง 13 นัดมี 19 คะแนน อันดับที่ 12 สเปอร์สแข่ง 13 นัดมี 18 คะแนน อันดับที่ 13 นิวคาสเซิลยูไนเต็ดแข่ง 13 นัดมี 18 คะแนน อันดับที่ 14 เอเวอร์ตันแข่ง 13 นัดมี 18 คะแนน อันดับที่ 15 ฟูลแลมแข่ง 13 นัดมี 17 คะแนน อันดับที่ 16 นอตติงแฮมฟอเรสต์แข่ง 13 นัดมี 12 คะแนน อันดับที่ 17 เวสต์แฮมยูไนเต็ดแข่ง 13 นัด มี 11 คะแนน อันดับที่ 18 ลีดส์ยูไนเต็ดแข่ง 13 นัด มี 11 คะแนน อันดับที่ 19 เบิร์นลีย์แข่ง 13 นัด มี 10 คะแนน และอันดับที่ 20 วูฟแฮมตันแข่ง 13 นัด มีเพียง 2 คะแนน สัปดาห์หน้าพรีเมียร์ลีกจะลงเตะกันกลางสัปดาห์ในวันพุธที่ 3 ถึงวันศุกร์ที่ 5 ธันวาคม เรามาดูโปรแกรมการแข่งขันในสัปดาห์ที่ 14 กันครับ เริ่มกันที่คืนวันพุธที่ 3 ธันวาคม เวลาตี2ครึ่งบอร์นมัธพบเอเวอร์ตัน ฟูแล่มพบแมนเชสเตอร์ซิตี้เวลาตี2ครึ่ง นิวคาสเซิลพบสเปอร์เวลาตี3:15 ต่อกันที่คืนวันพฤหัสบดีที่ 4 ธันวาคม อาร์เซนอลพบเบรนท์ฟอร์ดเวลาตี2ครึ่ง ไบรตันพบแอสตันวิลล่าเวลาตี2ครึ่ง เบิร์นลีย์พบคริสตัลพาเลซเวลาตี2ครึ่ง วูฟแฮมตันพบนอตติงแฮมฟอเรสต์เวลาตี2ครึ่ง ลีดส์พบเชลซีเวลาตี3:15 ลิเวอร์พูลพบซันเดอร์แลนด์เวลาตี3:15 และปิดท้ายในคืนวันศุกร์ที่ 5 ธันวาคม เวลาตี3ตรงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบเวสต์แฮมยูไนเต็ดก่อนจากกันถ้าคุณอยากสนับสนุนช่อง Premier Pulse View ผมไม่ขออะไรมากแค่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน วันนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ